คลิปนี้จะพามาดูแลบำรุงผักกาด ตอนเย็นและตอนเช้าให้ได้ชมกัน วิธีบำรุงดูแลผัก หน้าหนาว จะได้มีผักกาดไว้เก็บกินในช่วงฤดูหนาว สวัสดีค่ะ ช่องวัลย์สวนครัว ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็น วันนี้จะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ มาฉีดพ่น เพื่อป้องกันเพลี้ยแมลงมารบกวน ใช้อัตราส่วนนะคะ หนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตร ไปฉีดพ่นพืชผักบนโต๊ะปลูก ช่วงนี้ผักก็จะมีแค่บนโต๊ะปลูกเท่านั้น เพราะว่ายังไม่ได้ลงผักไว้ กับ พื้นเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะปลูก ตอนนี้ก็ได้ทำการ ขุดแปลงผักไว้แล้ว ช่วงนี้ก็จะมาบำรุงผักที่อยู่หน้าบ้านให้ได้ชมกันก่อนค่ะ วิธีบำรุงก็ง่ายๆเลยนะคะ เราจะใช้น้ำส้มควันไม้มาฉีดพ่นในช่วงเย็น ห้าโมงหกโมงเนี่ยค่ะ ตอนเย็นๆอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้มาฉีดพ่น ห้าวันหรือเจ็ดวันมาฉีดครั้งหนึ่ง แล้วก็สลับจับเปลี่ยนกันบ้าง บางครั้งก็จะใช้น้ำมันพืชกับ น้ำยาล้างจานนะคะ มาฉีดพ่น แต่วันนี้ก็ใช้น้ำส้มควันไม้ มาฉีดพ่นบำรุงดูแลพืชผัก จะได้มีผัก ปลอดสาร ที่ว่าหนอนนะคะ แมลงไม่มารบกวนมากจนเกินไป เราจะได้มีผักไว้เก็บกิน ถ้าเพื่อนๆเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ ช่วยชมให้จบเลยนะคะ จะได้รู้วิธีบำรุงดูแลผักสวนครัวข้างบ้าน ที่ทำไว้นี่ค่ะ ว่าเวลา ดูแลทำยังไงนะคะ ก็จะใช้วิธีนี้แหละค่ะ บำรุงดูแลพืชผักสวนครัว สำหรับการฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ก็ฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีดูแลง่ายๆนะคะ เพราะน้ำส้มควันไม้ก็หาไม่ยาก สั่งซื้อตามเพจก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราก็ใช้น้ำมันพืชที่มีอยู่ในครัวเรือน แล้วก็ น้ำยาล้างจานก็มีอยู่ในครัวเรือน นำมาผสมแล้วมาฉีดพ่นก็ได้เหมือนกัน ก็เป็นวิธีดูแลพืชผักง่ายๆค่ะ ไม่ต้องไปหาอะไรที่มันยุ่งยากนะคะ ของที่มีในครัวเรือนของเรานี่แหละค่ะ แต่น้ำส้มควันไม้ก็สามารถสั่งซื้อมาได้นะคะ มาใช้ ขวดหนึ่งก็ใช้ได้นาน เพราะว่าใช้ไม่มาก น้ำส้มควันไม้ต้องใช้ปริมาณที่พอสมควรนะคะ ถ้าหากมากจนเกินไปก็จะทำให้พืชผักใบไหม้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาพบกันใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็น เมื่อเช้าก็ได้ฉีดพ่น น้ำหมักเศษอาหารแล้วก็น้ำหมักเปลือกมังคุด วันนี้ก็ใช้ส่วนผสมของจุลินทรีย์จาวปลวกลงไปเป็นส่วนผสมนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ใส่มากค่ะ เป็นส่วนผสมลงไปฉีดพ่นตอนเช้า พืชผัก บำรุงแบบนี้นะคะ โตไวมากเลยค่ะ ผักหน้าหนาว ยิ่งได้กินน้ำค้างตอนเช้าๆผักก็จะเจริญงอกงามได้เร็วมาก ผักกาดตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ หลังจากที่ใบเขียวตอนนี้ก็เริ่มมีสีขาวขึ้น นี่ค่ะ ผักขึ้นช่ายก็กำลังจะเจริญเติบโตค่ะ ตอนนี้ พืชผักสวนครัวถ้าหากว่าเราดูแลดีๆนะคะ เขาก็จะโตไวค่ะ ผักแปลงนี้นะคะ ก็จะมี มะเบี้ยมะเขือแล้วก็เอาเมล็ดผักชีนะคะ มาหว่านไว้ ผักชีก็เริ่มขึ้นนะคะ แปลงนี้ก็มีผัก หลายชนิดเลยนะคะ มีทั้งผักชีผักกาดแล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะ อยู่ในแปลงเดียวกันนี้นะคะ นี่ค่ะ ผักชี ปลูกผสมผสานกันไว้แบบนี้ค่ะ พืชผักสวนครัวนะคะ เราปลูกอย่างละเล็กละน้อยก็จะได้มีไว้เก็บกิน และวิธีดูแลก็ดูแลแบบง่ายๆเลยค่ะ แบบที่ทำคลิปให้ชมนะคะ เราก็จะได้มีผัก ไว้กินนะคะ ผักสวนครัวแบบปลอดสารเลยค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ผักที่นี่ ส่วนมากก็จะใช้น้ำหมักนี่แหละค่ะ แล้วก็อาจจะต้องทำฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนนมจืดมาใช้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ